ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้พ่อแอดกาแล้วเนาะค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์มื้อนี้โชคดีเด้อค่ะ
ครับผม
เพราะว่า
เอ็ดกามาหาเลยวันนี้
สิได้ถามข่าวเรื่องกุฏิเฮียนของอาจารย์สามารถล่ะค่ะยินข่าวว่าแอดกากับฝันดีพร้อมงวดที่แล้วถือบ่น้อแอดกาเนี่ย
ครับ วันที่แล้วอัดเอาแต่สามตัว
ซื้อตัวใดคือว่า
ห้าสี่หก
เอ้าบ่ตัดสองบ่
ห้าสี่หกกับห้าสี่เก้า
โอ
ใจมันมัก้สี่เก้า
กุฏิเหรอครับ
พี่
เลขกุฏิหรือว่าเลขอะไรครับ
อันนี้เลขฝัน
โอ้เลข
เลขส่วน
ครับ
ฝัน
ตัว
เลขฝันกุฏิเฮียนนี่มีว่าฝากแค่ตัวเดียวชุดเดียวเท่านั้นนะครับ
อืมงวดที่แล้วเขาอยู่เลยเนาะกุฏิเฮียน
วันที่แล้วเขาห้าแปด
ตัวใดฮะห้าแปด
จะให้กี่งวดนะ
เจ็ดงวด
ได้ได้มากี่งวดแล้ว
ได้มาแล้วสองงวด
ได้มาสองแล้ว
วันนี้งวดที่สาม
อื
วันนี้งวดที่สาม
ม
เอฟ ซี บอกว่าขอในเด้อขอในเด้อหางวดสุดท้ายเพิ่นว่าเอาก็ลุ้นน้ำกันเนาะครับ
หลังจากเมื่อคืนนี้ก็ไปขอชุดสองตัว
ไปขอแล้วครับบัดนี้ไปหาคน
เออ
หายหนึ่ง
เอาแบบไหน
เอาคือว่าจังสัน
ผีหลอกแล่นออกมาคนหนึ่ง
เออ
ตาตาหกตาหกเพิ่นว่าสิไปกวด
เออดี
ไปกวดกุฏิให้เพิ่นเพิ่นบ่ไปกวด
ตาน่ะเหรอ
เออเขาเลย
ที่กวาดกุฏิอะนะ
ใช่เขาเขาก็เลยว่า
เอา
เขาบ่ได้กวดเขาเลยมันมาอยู่ทางนอก
อืม อืม
ไม้มาหล่นใส่ต่อหน้าเลยเพิ่นว่าโอ้เพิ่นเลยว่าบ่แม่นเพิ่นทักเพิ่นท้วงบ่ก็เลยว่าจั่งซี้บ่อยู่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นย่างออกมาก่อนหมู่เลย <laughs> เริ่มแรกเห็นแต่เห็นแต่ฮ้องว่าเอาไม้ก็ดูเพิ่นว่าจั่งซี้เห็นแต่ไม้ตกใส่บ๊อบโอ้ย
อืม
ลืมเพิ่นเดี๋ยวได้ว่าจั่งซี้ลืมว่าไม้กวาดไปก็เลย
โอ
อื
ว่าจั่งซี้
้พ่อที่แกไปกวาดกุฏิดีๆนะที่ก็ถูกเลขกัน
ม
ใช่เพราะว่าเขาว่าถ้าเลขเข้าเขาจะมากวาดกุฏิทำความสะอาดให้
เนาะ
อื
เออ
แต่ปกติจะไปกลางวันเนาะ
ม
ครับ
เมื่อคืนนี้ไปกลางคืนเลยไม่ได้เอาไม้กวาดไป
โอ้แกก็กลัวเนาะ
ลืม เฮ็ด
ใน
เขา
จั่งใด
ป่าช้านั่นเนาะ
เดินดุมๆออกมาคนเดียวเลย
อืม
<laughs>
ก็ไม่เอา
โอ
ทีมงานอาจารย์แม่อาจารย์เขาทิ้งไว้กุฏิเขาเดินออกมาคนเดียว
้
ผีหลอกเนาะ
โดนแล้วมันว่า
อื
เออโดนแล้วเจอแล้วเนาะ
ม
สิบ่ว่าผีดอกก็สิว่าไม่ละตกใส่
อืม
ก็ได้ว่าอู้เพิ่นเสียขวัญ
เพิ่นคือเพิ่นได้สองตัวหนึ่งบ่
ครับได้สองตัว
สามตัวนี่สิเอามื้อใด
สามตัวนี่ต้องรออาจารย์สามารถออก
โอ
ออกออก้เว้น
ค่ะ
ครับเพิ่นพักงานก็สิได้ได้เฮ็ดอีก
อืม จั่งค่อยได้เฮ็ดอีกเนาะ
ครับสามตัววันที่แล้วนี่ก็ขอล่างก็ออกล่าง
อ๋อ
ขอล่างออกล่าง
คืออาจารย์สามารถนี่อาจารย์ฮอดสุกนี่เพิ่นไปทำงานบ่จ้า
เพิ่นจะไปไปมือเว้นมือไหมครับทำยี่สิบสี่ชั่วโมงครับสมมุติเขาสมมุติเขามื้อนี้
บ่ อืม
ก็สิออกมื้ออื่นเช้า
อืม
ครับ มื้ออื่นเช้านี่เพิ่นก็สิหยุดฮอดพู้นล่ะฮอดยามเช้าอีก
อ๋อ
เขายี่สิบสี่ชั่วโมงไปไปนอนอยู่ นอนอยู่อบต
นอกจากว่า อั่น สิมื้อว่างบ่กลางคืนนี่จั่งได้ไปเอา
ครับมื้อว่างครับผม
อืม คันบ่ว่างคือบ่ได้เนาะ
คันคันตรงกันกับกับแฟนเพิ่นก็ไปหาหมอก็ได้เลื่อนครับเพราะว่าช่วงนี้หมอนัดหมอนัดคนท้องดู
อือ อืม
ครับคันตรงกันกับหมอนัดพอดีก็เลื่อนไปอีก
อืม ป่านนี้เพิ่นได้ เมื่อคืนนี้ได้บนหรือล่างค่ะสองตัว
เมื่อคืนได้สองตัวล่างครับ
อ๋อ ตัว
สองตัวล่างเพิ่นขอให้
ตัวใดน้อค่ะ
เอฟซีไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้มาตัวแรกคือหนึ่ง
อืม
ขึ้นมาแบบนี้เลยเป็นแสงขึ้นมาตรงๆหยุดกึ๊บแบบนี้เลย
อืม
ก็เรียกว่าเป็นหนึ่ง
น่าว่านะ หนึ่ง
ตัวที่สองนี่เป็นเป็นแสงขึ้นมาพันกันนี่คืองวดก่อนเป็นเลขแปดนะ
หนึ่งแปด
แสงสีเขียวๆเกี่ยวพันกันนะ
หนึ่งแปด
มันก็เลยเป็นหนึ่งแปด
อืม โอ
หนึ่ง้แปด
กลับแล้วจับกลับหัวกลับหยังแล้วเพิ่นก็ว่าหนึ่งแปดอยู่แล้วเพิ่นว่าอืมอยู่จนว่าถือกี่หลอกคนหันลางคนก็มี
อืม
อืม
นี่
ไปอาลาดหันหลังกลับขึ้นมาหายไปแล้วคนหนึ่งยังอยู่สี่คน
ตาโดนผีหลอก
ตาก็ไปอาลาดเลยตา
โอ้
เพิ่นลืมไม้กวาด
เพิ่นได้หนึ่งแปด
ปกติเพิ่นจะเอาไม้กวาดไปกวาดทำความสะอาดก่อน
โอ้โฮ มันก็สิแม่นล่ะเนาะ
เพิ่นก็สิถามมันล่ะเพิ่นว่าเอ้าคือบ่เอาไม้กวาดมากันจะสิถาม
มันสิถามหา
อืม
ทักท้วงกันนั่นล่ะ
ค่ะ
แนวบ่เห็นตัวครับ
คือตาเราสิไปกวาดอีหลีนั่นล่ะเมื่อคืนนี้ทางช่องเขาบ่ได้ไปเนาะ
แม่น
เฮ้ยมียังเนาะ
ฮะ
แม่นหยังล่ะโอปอ
ห่วย
เอาเอาเอา
คือเป็นตาย้านแท้
คือถึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โทรศัพท์ไปเองบ่นี่
อืมโทรศัพท์อิหยังบัดนี้บ่เรื่อง
ครับผมแม่นยังเนาะ
<laughs>
เอา
อืมบัดนี้
โอ้ย
โทรศัพท์ค้าง
หางโบราณสิ
ได้ตัวเดียวหนึ่งแปด
ได้ตัวเดียวหนึ่งแปด
ได้หนึ่งแปดสามตัวนี้ต้องรอให้อาจารย์สามารถนัดอีก
อืมอันนี้เดี๋ยวแอดการ์ยกของอาจารย์สามารถก่อน
นะอ๋อนี่อันนี้เป็นของอาจารย์สามารถ
กุฏิเฮียน
ใช่ครับอาจารย์สามารถกุฏิเฮียน
กุฏิเฮียน จะขอเจ็ดงวด
ขอเจ็ดงวดเข้ามาแล้วสองงวด
เข้ามาแล้วสองงวดนะสี่กุฏิเฮียน คนลุกเลยเนาะ
งวดแรกก็ล่างไหมงวดแรกก็ล่างเนาะ
ใช่
งวดสองก็ล่างเอ๊ะงวดสามจะไม่มาล่างอีก
ยังวะ
เสียดายเนาะเขาว่าเสียดายถ้ามันออกไอ้สี่สี่ศูนย์เจ็ดมาด้านหลังนี่เขาอู้เขาถึกหลายถึกหลายเดียว
อืม
แล้วบัดนี้
อีก มันไปออกเลขหน้า
ครับ
ของแอดการ์เลยค่ะ
อืม
ของผมเป็นเลขฝัน
ฝันบ่จ้า
ฝันว่ายังไงครับผม
และก็ มีตัวเดียวมาฝากนะมั้ง
อืม อันนี้ของแอดก้านะครับ เอฟ ซี อย่าเพิ่งสับสนนะครับ มีทั้งของแอดก้า
อ่ะ
แล้วก็มีทั้งของกุฏิเฮียนเนาะ
ครับ
รวมในคลิปเดียวกันเลยเนาะ
รวมในคลิปเดียว
เพราะว่า
ครับ
อ่ะเออบัดนี้
ค่อยค่อยไม่ต้องไปดูหลายคลิปเนาะ
ใช่ใช่
ส่วนตัวแอดการ์ฝันว่าจังใดค่ะ
คืนแรกผมฝันว่าผมออกไปด้านนอก
อืม
อืม
ขากลับมีผู้ชายกลับมานำ
อืม
อันนี้บ่รู้ว่าแม่นเจ้าของเสือกบ่ปกตินี่ฝันเห็นเจ้าของเสือกสองงวด
อืม
เพิ่นมาบอกเป็นตัวสองงวดเลย
อืม
ค่ะ
อืมเชือก
งวดก่อนเพิ่นเออเจ้าของเชือกน่ะ
เชือกผีนะ
ใช่พองวดแรกเขามาบอกรางวัลที่หนึ่งลงท้ายที่ ห้าสองหกมันออกห้าหก
อืม
ว่าถัดมาเขาบอกพาไปซื้อลอตเตอรี่นะไปซื้อจริงๆแล้วมันได้จริง
อืม
อืม
ๆห้าสี่เก้ากับห้าสี่หก
อืม
มันออกหกสี่หกเนาะ
อืม
สองตัวไม่ได้ตัด
อืม
ครับ
ใครตัดก็คนนั้นแหละถูกเพราะว่ามันมาบนด้วยดิสี่สี่มาหลักสิบบนเนี่ยงวดที่แล้ว
โอ้โห แอดการ์ก็คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของเชือกใช่ไหม
ใช่คิดว่า
ในความรู้สึกอะนะ
นั่นแหละเพราะว่าเขาเคยมาบอกเพราะว่าเคยไปไปยกขันแล้วก็บอกเขาดิให้เขา
โอ้
อืม
มาบอก
อืม
ขอเก้างวด
ได้จักงวดแล้วนี่
อืม
ที่เขามาบอกสองงวดแต่ผมบ่ทันได้ถือ
อ้าว <chuckles>
ผมว่าผมขอถูก ผมขอถูกน้ำหนักเก้างวด
เอ
แล้ว
เออ
อ
เพิ่นมาบอกสองงวดแล้ว
อืม
แต่บ่ทันได้ถือน้ำจักงวด
แต่ว่าได้ถูกเอายังมีโอกาส
อ่าเพราะว่า
เพราะว่าบ่ทันได้ถูก
ยังมีโอกาสยังมีโอกาส
อ่า
เออ
ต้องถูกให้ครบเก้างวด
ก็ได้ตัวเดียวคือกันติ ได้ตัวใด
ไอ้ งวดนี้เห็นบ่ครับ
เออ
อืม
งวดนี้เพิ่นพาเขามาในบ้านแล้วก่อนออกไปนะผมล็อกประตูอยู่
อืม
แต่มาถึงบ้านนี่คือประตูเปิดออก
อืม
ประตูหน้าบ้าน
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้ฝันใช่ไหม
อันนี้อันนี้ฝันอันนี้ฝัน
โอ้ฝัน
อันนี้ฝันงวดนี้
อ
อืม
งวดวันที่หนึ่งตุลา
ื ม
เริ่มแรกก็นึกว่าใครคนเข้าไปขโมยของเนาะ
อืม
เข้าไปมันก็ปกติบ้านปกติแต่อยู่ด้านหลังนะน้ำท่วมได้ในห้องครัวนะน้ำท่วมเต็มหมดเลย
ในฝันนะนะ
นะในฝันก็เลยคิดว่าบ้านบ้านเลขที่สี่ห้าหกด้านหน้าเปิดออกใช่ไหม
อืม สี่ห้าหก
อืม
ก็สี่ด้านหลังสุดมันหกผมเลยว่าตัวเก่าผมก็จะซื้อ
ตัวไหนนะ
สี่ห้าหก
สี่ห้าหกถ้าตัวเต็มนี่คือสี่ห้าหกแล้ว
อืม กลับหัว
อืม
ก็
บ่ สี่ห้าเก้าบ่
นี่แหละปัญหาอยู่ตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับก็ได้เดี๋ยวโค้งสุดท้ายก่อน
เอาไว้ก่อนเนาะ
อืม
ครับเดี๋ยวลองซื้อแล้วกับฟันมึงก่อนครับสี่หกไอ้หกสี่
อืม
ตัวเดิมนี่นะ
ตัวเดียว ตัวเดิมอืม
หกสี่ล่างเอาเอาล่างไว้เพืราะว่ามันมันเข้าด้านหน้าแล้วด้านหลังน้ำท่วม
อ ม อื
เออ
ม
นั่นแหละมันเคยฝันนี่
ก็บ่แน่
ตอนนั้นเคยฝันว่าด้านหน้าด้านหลังยกขึ้น
อืม ฝันน่ะเคยออกแม่นบ่แนวนี้อืม
มันก็ออก เออมันเคยออกเลย
ก็บ่แน่
อันนี้ผีเชือกมาบอก
แล้วก็คืนที่สองหลังจากที่ฝันในนี่แหละคืนที่สองฝันได้กบ
อืม อืม
สองตัว
อืม
อันนี้ให้แปลเอาเด้อแต่ผมแปลไว้แล้วได้กบสองตัว
ตัวใดล่ะคะ
เก้าสอง
เออ แปลให้พร้อม
อืม
เออเคยเคยฝันเคยฝันเราถ้าฝันเห็นกุ้งเป็นกบนี่ตีง่ายๆเด้อ
อืม อืม
ก็มี
มันสิตีง่าย
แต่มันมีปลาด้วยนะปลากระซิวปลาซิวอะไรเนี่ย
อืม
หนึ่งถุง
เอาไหนยกให้ดูหน่อยครับของแอดการ์ตีไว้
อันนี้เนี่ย
อืม
ที่ผมตีไว้เนี่ย
โอ
ถ้าสองตัวเหมือนงวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วให้สองตัวสองชุดก็คือสี่เก้ากับสี่หก
้ ครับ
เอาคือมีอิหยังน่ะ ทับหนึ่งหนึ่งบ่
อ๋ออันนี้อันนี้ทับครับบ้านเลขที่สี่ห้าหกทับหนึ่งหนึ่ง
สี่ห้าหกทับหนึ่งหนึ่ง
อ๋อบ้านเลขที่
เอาวันนี้เอารวมกันไปเลยเนาะแอดการ์เนาะ
รวมกันเลย
ทั้งกุฏิเฮียนทั้งความฝันแอดก้าเลยนะครับ
อืม
ก็ตัวเดียว
ค่ะ
กุฏิเฮียนคือหนึ่งแปดตัวเดียว
ใช่หนึ่งแปด
อืม
เหลือเหลือชุดสามตัว
ตัวเดียว รอก่อน
รอก่อน
ครับ
อืม
ต้องรออาจารย์สามารถอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับผม
อืมเดี๋ยวรอสามตัว
อืม ครับ
บัดนี้ของแอดก้าเนาะค่ะอันนี้นะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นฝันเนาะค่ะ
เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นความฝันเนาะ
ค่ะเพิ่นมาเว้าสู่ฟังเพราะว่าอาจารย์เพิ่นบ่ว่างเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ครับอาจารย์เข้างานครับ
อ้าวจั่งใด ก็ต้องขอบคุณแอดการ์เนาะค่ะแล้วก็ติดตามเรื่อยๆเด้อค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแอด